อันนี้นะคะเราจะมา ขยายพันธุ์คุณนายตื่นสายกัน อันนี้จะเป็นคุณนายแหวนเพชรนะจ๊ะ นี่ มีทั้งหมด5สีด้วยกัน นี่นะคะ ดินของเรา นี่ ก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะเสียบอย่างนี้เลย อย่างง่าย เสียบลงไปเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสีส้ม ไม่ต้องเด็ดออกนะคะ ดอก ปักลงไปได้เลย เดี๋ยวเขามีรากเขาก็แทงมาใหม่ นี่นะคะ เด็ดประมาณนี้นะคะ นี่เราก็เด็ดออกสองเลยนะคะ นี่ได้ นี่จะเป็นสีแดง สีแดงนะคะ เด็ดเลยนี่นะคะ อันนี้พอดีกระถางเรามีไม่เยอะนะคะ แล้วก็พื้นที่วางเราไม่เยอะ เราก็เลยต้อง ปักทีหน่อย เพราะเราได้กิ่งมาเยอะมากค่ะ ถ้าใครมีที่เยอะกระถางเยอะก็สามารถจะปักห่างกว่านี้ได้เลย และเด็ดสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นสี เสร็จแล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มๆเลย รดน้ำไปเลย นี่นะคะแป๊บนึง เราก็จะมีคุณนายแหวนเพชร5กระถาง ซึ่งยังเหลืออีกนะคะ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ต้องหากระถางมาขยายเพิ่ม พื้นที่เราน้อยค่ะ อันนี้สั่งมา1กิโล100บาทรวมส่งนะคะ ทั้งหมด10สีด้วยกัน เดี๋ยวเราจะขยายแล้วก็ ขายนะคะ ถูกๆในหมู่บ้านกระถางละ20-30ก็ได้ นี่ ขยายได้ไวนะคะ อันนี้จริงๆเราจะตัดให้มันสั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้อยากให้เขาสวยทันใจนะคะ ก็เลย ไม่ได้หักเข้าสั้นเท่าไหร่ อันนี้ตัดได้อีก2ท่อนถึง3ท่อนนะคะ ถ้าใครมีที่หรือว่ามีกระถางมีที่ปลูกเยอะๆ นี่1เดือนแล้วนะจ๊ะ นี่ เริ่มขยายได้ เป็นดอกเต็มกระถางแล้ว เตรียมขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ สีขาว สีชมพู สีส้ม สีแดง สีบานเย็นนะคะ 5กระถางนะคะนี่ สำหรับใครที่สนใจจะเพาะขายเป็นอาชีพนะคะ แนะนำเลย เห็นผลไว เพาะง่าย ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ได้เร็ว ได้กำไรดีเลยทีเดียวค่ะ ซื้อมา1กิโลนี่ ขยายได้เป็นร้อยๆกระถางเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความขยันจ้า